รัฐบาลให้เงินบำนาญพิเศษกับทายาทของกำลังพลที่เสียชีวิตจากภารกิจปกป้องประเทศชายแดนไทยกัมพูชา มีผู้มีสิทธิ์ประมาณ สี่สิบ รายครับ ขั้นต่ำเนี่ยจะได้รายละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือนเลยทีเดียว กดหัวใจให้หน่อยได้ไหมครับนี้ครับทางกรมบัญชีกลางมีการอนุมัติเงินบำนาญพิเศษให้กับทายาทของกำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติภารกิจปกป้องประเทศชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งมีกำลังพลเสียชีวิต สิบห้า นาย ทายาทผู้มีสิทธิ์ สี่สิบ รายครับ โดยจะได้รับบำนาญพิเศษรายเดือนร่วมกับเงินชคบครับเงินช่วยค่าครองชีพขั้นต่ำเนี่ยจะได้รายละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท โดยมีเงื่อนไขครับบิดามารดาได้รับตลอดชีวิตคู่สมรสจะรับจนกว่าจดทะเบียนสมรสใหม่บุตรครับรับจนถึงอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์หรือว่าถ้าเกิดศึกษาต่อเนี่ยรับได้ถึง ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ครับสำหรับทายาทท่านใดเป็นข้าราชการหรือว่าลูกจ้างของทางราชการอยู่แล้วนะครับหรือว่ากำลังจะเป็นในภายหลังเนี่ยให้งดเบิกเงินช่วยค่าครองชีพชคบครับนอกจากนี้ทางรัฐบาลยังมีการเห็นชอบการเยียวยาของผู้ที่สูญเสียในเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับเจ้าหน้าที่รัฐครับเช่นทหารทหารพรานตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนตชดครับที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพเนี่ยจะได้สิบล้านบาทบาดเจ็บสาหัสได้หนึ่งล้านบาทครับบาดเจ็บสาหัสก็คือเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลมากกว่า ยี่สิบ วันครับถ้าเกิดบาดเจ็บมากได้ ห้าแสน บาทครับก็คือเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลสองวันขึ้นไปแต่ไม่เกินยี่สิบวันส่วนประชาชนที่เสียชีวิตทุพพลภาพครับได้แปดล้านบาทบาดเจ็บสาหัสได้ แปดแสน บาทบาดเจ็บมากได้ สี่แสน บาทครับนี่คือผลตอบแทนของผู้ที่เสียสละนะครับกดติดตามและกดหัวใจให้หน่อยฮะ